สวัสดีครับ สุดหล่อ
สวัสดีครับ
มีโปรแกรมแล้ว
นี่แหละครับ
นี่เราต่อยล่าสุดเมื่อไหร่เนี่ยพี่ลืมแล้วเนี่ยว่ามีมีโปรแกรมสุดท้ายวันไหน
ผมชก
อ๋อที่นู่นไงอ่าสิงคโปร์ไง
ใช่
ใช่ไหมวันนั้นวันใหญ่
ใช่
ไม่ประสบความสำเร็จ วันนั้นเราโดนอะไรนะ
โดนต่อยน็อกครับ
มันเป็นยังไงรูปเกมวันนั้นมัน อ่าการต่อยวันใหญ่ของเราครั้งแรกมัน มันรู้สึกยังไงบ้าง
<laughs> มันก็หลายอย่างครับมันก็ตื่นเต้นสิ่งแวดล้อม
เดินทางไกล
ใช่
อาหารการกิน
บางคนบางคนบอกไม่มีปัญหาผมว่าน่าจะมีนะ
การชก เยอะเลยนะ
ใช่
คือเป็นการต่อยต่างประเทศครั้งแรกของเรา
ใช่ครั้งแรก
อืมนะก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับ ไฟต์นี้เรามีโอกาสกลับมาต่อยวันลุมพินีอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมครับ
ครับ
วันที่เท่าไหร่นะครับ
เก้ากุมภาพันธ์
เก้ากุมภา เจอกับ
ไอ
โซเนอร์เซน
ไอโซนสิน
โซเนอร์เซนนี่มันตุรกีปะใช่ไหม
น่าจะใช่
ตุรกีอ่าเจ้าน่าจะน่าจะตุรกี เป็นไงเจอกับนักชกคนนี้
เขาก็ตอนนี้กำลังฟอร์มร้อนแรงเลยเพราะว่าเขาชนะน็อกก้องไกลแล้วก็ล่าสุดมาชนะโอท็อปใช่
โอท็อป อืมหมัดดีนะ
หมัดดี
เออถือว่าเป็นมวยที่ต่อยหมัดได้ดีเลย เป็นไงเจอกับมวยสไตล์นี้
ใช่ ก็ ไม่ค่อยไม่ตื่นเต้นหรอกครับเพราะไฟล์นี้ผม
อืม
ต้องเรียกความมั่นใจกลับมาครับ
อืมคือ
ว่าแพ้มาแพ้มาสองไฟล์แล้ว
สองไฟต์แล้วเหรอ แพ้ใครอ่ะก่อน
ใช่ ปริยาคนหนึ่งครับ
เอาฟาริยานะครับฟาริยาแล้วก็ไอ
เอซาเทนเผา
อ่าจากอเมริกา ก็ถือว่าอยากจะเรียกความมั่นใจกลับมา
ใช่
ต้องชนะโซเนอร์เซนให้ได้
ครับ
นะครับ เจอมวยหมัดแบบนี้เราต้องเราต้องเตรียมอะไรเป็นพิเศษไหมต้องลงนวมเยอะๆหรืออะไรยังไงไหม
อ่ามันก็ต้องเตรียมทุกอย่างแหละครับแต่ว่าที่ผมพลาด
อืม
สองไฟล์มาผมว่าผมป้องกันตัวไม่ค่อยดีตอนนี้ก็โค้ชแซมก็
อืม
train เรื่องป้องกันตัวให้มากขึ้นครับ
ครับ อ่าอ่าอ่าเรื่องการป้องกันตัวเรื่องการการออกหมัดหรืออะไรอย่างอื่นเราเราเสริม เสริมเสริมมาไหม
ใช่
ก็เสริมมาเหมือนกัน
ใช่ใช่
นะครับน้ำหนักเท่าไหร่ครับไฟต์นี้
น่าจะร้อยสี่ห้า
ก็ weight นี้อยู่แล้วเต็ม
ใช่
weight หรือยัง
ก็ น่าจะเต็มแล้วครับเพราะว่าผมทำหนักประมาณหกเจ็ดโลครับ
ก็ต่อยไฟต์นี้ต่อย weight นี้หลายไฟต์แล้วใช่ไหมฮะ
ไอ้ครั้งนี้ครั้งที่สามครับ
อืมนะครับ อ่ะก็ถือว่าน่าจะรู้แล้วว่าตัวเองมีจุดบกพร่องตรงไหนบ้าง
ใช่
ก็จากจากสองไฟต์ที่ผ่านมาที่เราแพ้ใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็ไปปรับไปแต่งตรงนั้นนะครับวันที่เก้ากุมภา
ครับ
เรียกความมั่นใจกลับมา
ครับ
ขอกำลังใจแฟนมวยหน่อยครับ
ก็อย่าเพิ่งลืมผมครับผมกลับมาแล้วครับ
อืม ครับผมแรมโบ้เล็ก
จะทำให้ครับผม
ต้องแจ้งเกิดให้ได้ไฟต์นี้
แจ้งเกิดให้ได้ครับ
นะครับเพื่อที่จะ เข้า ranking ให้ได้
ครับผม
แชมป์โลกก็คือโจนาธานเฮกเกอร์ตี้
ครับทำฟอร์มใหม่ครับ
ทำฟอร์มนะ โจนาธานเฮกเกอร์ตี้รอแรมโบ้เล็กก่อนเดี๋ยวไปหาโอเคครับขอบคุณครับ
ครับ